ต่อไปก็เป็นข้อที่ 15 แล้วครับ มาแปลกันก่อนเลย The apartment across the road apartment ที่อะไรถนน อยู่บนถนน หรืออยู่ข้างถนน มุมขอบอะไรเงี้ยครับ across the road อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ โอเค จุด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  before Christmas มาลองแปลก่อน จะได้รู้ว่าความหมายที่เขาต้องการจะสื่อหมายความว่าไง had all the rooms มีห้องที่ทำอะไรสักอย่าง just renovating หรือ being renovated หรือว่า being renovated just ก็คือ renovate เนี่ยแปลว่าอะไรครับ renovate แปลว่า ปิด ปรับปรุง ซ่อมแซม ทำใหม่ ทำของเดิมเนี่ย เอามาทำใหม่ เหมือนกับว่าทำใหม่หมดแล้วครับ ทำใหม่หมด ให้มันดูดีขึ้น ปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซม พูดง่ายๆ ประโยคนี้ก็สามารถแปลความได้สั้นๆว่า อพาร์ตเมนต์เนี่ยที่อยู่บนถนนเนี่ย ได้ทำห้องใหม่หรือว่าได้ปรับปรุงซ่อมแซมห้องพัก room ใช่ไหมครับ before Christmas ก่อนวันคริสต์มาส มาดูข้อ A ก่อนว่าเติมอะไร หลักของพี่เนี่ยที่บอกว่า sentence structure เนี่ย structure หรือโครงสร้างประโยคเนี่ยนะ SVO มัน work มาก The apartment across the road apartment เนี่ย ก็คือได้ห้องของ apartment เนี่ย ได้รับการปรับปรุงใหม่ใช่ไหมครับ ต้องตอบอะไรครับ All the rooms had all had the rooms ผิด passive voice ผิดอีกแล้ว ถ้ามีเนี่ยนะ active ได้ had all the rooms ตามหลักเลย แต่อันนี้เนี่ยเป็น tense อะไร เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่านี้เนี่ยผิดหมดเลย All the room had the all had the room อันนี้ผิดผิดผิดมหันต์อันนี้ยังผิดน้อยหน่อย นี่ผิดมหันต์ The rooms all had อันนี้ผิดตำแหน่งนะครับ ต้องตอบ had all the rooms ตอบอะไร มา ถ้าเกิดจะดูเนี่ยจะเห็นว่าทุกอันจะมี just ใช่ไหม just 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 แปลว่าอะไร just แปลว่า แค่ แบบกระชั้นชิดนะครับ แบบกระชั้นชิด อารมณ์แบบกระชั้นชิด นะ being renovate just before Christmas ก็แปลว่าได้รับการตกแต่งเนี่ย ก่อนคริสต์มาสแค่แป๊บเดียว ก่อนคริสต์มาสแป๊บเดียว ก่อน before แปลว่าก่อนคริสต์มาสก็คือเทศกาลคริสต์มาส25 25 ธันวา ก่อนแค่แป๊บเดียวเองเนี่ย ห้องก็เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ และทีนี้เนี่ยพี่ถามว่า ห้องเนี่ยมันปรับปรุงเองได้ไหม ห้องมีชีวิตไหมครับ ทำไม่ได้ใช่ปะเออ พูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าห้องถูก renovate โดยเจ้าของหรือโดยก่อสร้างโดยอะไรก็ว่าไป แต่ที่นั่นคือมันถูกเพราะมันทำเองไม่ได้ ห้องไม่มีชีวิตจะลุกขึ้นมาทำจะมาปรับปรุงตัวเองได้อย่างไรใช่ไหม ก็ต้องเลือกอันที่มันเป็น passive voice เนี่ยผิด renovating ไม่ใช่ละ just renovating นี่ยิ่งผิดใช้ tense นี้ไม่ได้เหลืออยู่สองข้อ renovate just หรือ being renovate just ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ being renovated just ก็คือถูกก่อสร้าง หลักการง่ายๆในการดู passive voice เลยคือต้องใช้ verb 3 เท่านั้น ช่องที่ 3 เพราะถูก อันนี้เป็นหลักของมันเลยว่า ถ้าเกิดทำเป็น passive voice เนี่ย อย่างน้อย verb ต้องเป็นช่อง 3 แล้วก็มี being เพื่อบอกว่ามันโดนมาก่อนนะ ในระยะเวลาขณะหนึ่งก่อนคริสต์มาสแค่แป๊บหนึ่งเนี่ย มันถูกกระทำ be เนี่ย being อ่ะ be แปลว่ากระทำใช่ไหม มันเป็น verb ธรรมดาแหละ มันเป็น verb to do be เนี่ย verb to be อ่ะ verb to be verb to be เหมือนกันนะ เพื่อแสดงอาการว่าเออมันถูกทำก็ต้องตอบข้อนี้ครับ being renovated just เพราะว่ามันเป็น passive voice.